วงเวียน DIY นะคะ อย่างแรกที่ต้องใช้ก็คือดินสอสามแท่ง อย่างที่สองก็จะเป็นหนังยางสามเส้นนะคะนี่ อย่างสุดท้ายก็จะเป็นกระดาษ เอ สี่ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารัดดินสอสองแท่งนะแล้วก็เอามาไขว้กันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอาดินสออีกแท่งหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารัดกัน แล้วก็รัดอีกอันนะคะ แล้วพอรัดเสร็จหมดแล้วมันก็จะรูปร่างคล้ายเต็นท์นะคะ นี่ก็ปรับขนาดได้นะคะ ถ้าจะเอาใหญ่ก็ทำแบบนี้ ถ้าจะเอาเล็กก็ดันเข้ามานะคะตรงกลางให้แน่นๆนะคะ ก็ค่อยๆหมุนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ